สวัสดีครับพี่ๆทุกคนณตอนนี้ผมอยู่ที่ตำบลสาลิกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ผมจะพาทุกท่านมาชมที่ดินที่1 ไร่ 3 งาน 92 ตารางวานะครับ ขายยกแปลง 2,500,000 บาทนะครับแปลงที่ขายก็คือแปลงนี้ผมอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ เป็นที่ดินว่างเปล่านะครับ ด้านหลังของที่จะมองเห็นวิวภูเขาสวยงามมากเลยนะครับ ราคานี้ก็ต่อรองคุยกับเจ้าของที่นะครับ ลูกค้าใดสนใจที่ดินแปลงนี้มาชมก่อนดูก่อนได้ก่อนนะครับ ที่ดินแปลงนี้ห่างจากฟิวเจอร์รังสิตประมาณ 80 กิโลนะครับ ห่างจากโลตัสตัวเมืองโรงพยาบาลแมคโครประมาณ 13 กิโลนะครับ ห่างจากเขื่อนขุนด่านน้ำตกสาลิกานางรองประมาณ 14 กิโลนะครับ ห่างจากถนน4เลนประมาณ 2 กิโลนะครับ ห่างจากถนนลาดยางเข้าซอยมาถึงที่ดินแปลงนี้ประมาณ 100 เมตรนะครับ ผมขออนุญาตวนให้ดูปากทางเข้ามาก่อนนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นถนนคอนกรีตในซอยชุมชนหมู่บ้าน เดินทางมาไม่เปลี่ยวมีเพื่อนบ้านมาตลอดทางครับ จากถนนลาดยางแล้วเข้าซอยมาเป็นถนนคอนกรีตถึงที่ดินแปลงนี้ประมาณ 100 เมตรนะครับ ด้านหน้าครับผมครับติดถนนคอนกรีตหน้ากว้างประมาณ 30 เมตรนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ที่มองเห็นวิวภูเขาสวยความกว้างประมาณ 16 เมตร ด้านหลังนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนี่ครับผมอยู่ช่วงเสาไฟฟ้า มีรั้วลวดหนามข้างเคียงฝั่งซ้ายความยาวประมาณ 150 เมตรนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับ จุดแนวต้นมะม่วงเสาไฟฟ้า3เฟสนะครับ ความยาวประมาณ 130 เมตรนะครับ ที่ดินแปลงนี้รูปที่สวยนะครับ จากถนนคอนกรีตต่างระดับที่ดินแปลงนี้ประมาณ 60 เซนนะครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับปลูกบ้านพักอาศัยนะครับทำสวนทำเกษตร ดินดี น้ำดีอุดมสมบูรณ์บรรยากาศดีมาก ธรรมชาติวิวเขาสวยนะครับ อยู่ที่สูงน้ำไม่ท่วมนะครับ อยู่ชุมชนมีเพื่อนบ้านนะครับ หรือซื้อเก็บไว้เก็งกำไรขายก็มีอนาคตนะครับ อยู่ชุมชนมีเพื่อนบ้านนะครับ เดินทางมาไม่เปลี่ยวนะครับ สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับเบอร์โทรของผม 061-8822149 นะครับ ฝากกดติดตามให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ